วันนี้เรามาทำ vlog กับ อ่าอะไรนะ Galaxy Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra นะจ๊ะทุกคน ไม่ได้ใช้ไมค์นะ Yeah, last time we come only ขนมหวาน น่ารักมากเลยอ่ะ เขาจัดได้ชิลมากเลยอ่ะ Love you baby ทุกๆคนวันนี้พา มาแบบว่ามาชิลนะคะที่ Zurich เนาะคือถ้าใครอยากจะมานี่คือแบบมาเลยนะคะ มานั่งชิลกันเนาะก็คือแบบ สถานที่นะคะให้อารมณ์แบบว่า สวนรถไฟบ้านเราเนาะเขาก็จะมี ที่ให้นั่งนะคะ จะบอกว่าวันนี้อากาศดีนะคะ แล้วก็อากาศไม่เย็นมากนะคะ อยู่ที่ประมาณ สิบหก องศานะคะกำลังดีเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะรอจนกว่าฟ้ามืดนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเปิดไฟนะคะ แล้วก็จะให้เพื่อนๆชมบรรยากาศข้างในนี้นะคะ ข้างล่างก็มีที่ให้นั่งเยอะนะ แต่ว่าข้างล่างอ่ะคือแดดมันจะบังเร็วนะคะ ทุกคนก็คือเนี่ยเห็นไหมตามข้างล่างอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบว่ามันก็อาจจะเย็นเร็วหน่อย แต่ว่าที่นั่งเขาก็มีให้เยอะนะ ให้เลือกเยอะนะทุกคนนี่ เห็นไหมแบบเป็นขนกงขนแกะให้นั่งอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม เออเนาะ ตอนนี้ก็รอให้ฟ้ามืดก่อนนะคะ แล้วเขาก็จะเปิดไฟนะจ๊ะ นี่อยู่ติดกับอ่ารางรถไฟเลยนะ อันนี้อากาศดีมากเลยอะ ทุกๆคนตอนนี้ไฟก็เริ่มเปิดแล้วนะ แต่ว่าคือแบบมันยังไม่มืดไง มันก็เลยยังไม่เห็นชัดนะคะ เดี๋ยวรอให้มันมืดกว่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวก็จะถ่ายเพื่อนๆดูอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปสั่งอะไรมากินรอระหว่างรอฟ้ามืดนะคะ จะบอกว่าเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมานะคะ จะบอกว่าห้องน้ำมาสะอาดเด้อ ไม่มีคนนั่งรอเก็บตังค์หน้า หน้าห้องน้ำนะคะ ไม่ต้องจ่ายห้าบาทสิบบาทนะคะ ทุกคนก็คือห้องน้ำเขาสะอาดนะคะ ทุกคน ตอนนี้ไฟก็เริ่มเปิดแล้วเนาะ แต่ว่าฟ้าก็ยังไม่มืดนะคะ เห็นไหมก็ยัง เออ เดี๋ยวเราจะรอให้มืดกว่านี้เนาะ แล้วก็คนก็เริ่มแบบ กลับบ้านกันแล้วเนาะ แล้วก็วันนี้เป็นวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะคะ แล้วก็บาร์เขาก็ปิดเร็วนะคะ ถ้าเกิดจะสั่งเครื่องดื่มอะไรเงี้ย ก็ต้องแบบลงไปสั่งข้างล่างนะจ๊ะทุกคน ดินเนอร์มาแล้วนะคะ อ๋อ นี่เป็นไส้กรอกนะจ๊ะ นี่เป็นราดวูดนะจ๊ะทุกคน อืม
Empty streets, but I keep searching for your trace in the dark. Losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget your eyes. Your kisses burn my skin, I feel so empty inside.
จะบอกว่าราคาอาหารที่นี่นะคะ ก็ค่อนข้างสูงนิดนึงเนาะ ก็ไม่ได้แพงมากนะคะ แต่ถามว่าแพงไหมมันก็ระดับหนึ่งนะ แต่ว่าจะบอกว่าคนที่สวิตนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ เขาก็จะใช้พวกอ่า พัสดุนะคะที่ทำจากใบไม้หรือว่ากระดาษซะส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยใช้พลาสติกกันนะคะ ก็คือจะสังเกตได้ง่าย ๆ ว่าคนสวิสส่วนใหญ่อะคือเขาจะอย่างนี้กันจริง ๆ ถ้าเกิดเป็นพลาสติกอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะไม่ค่อยไอ้นี่กัน คือที่เขา up ราคาขึ้นมาก็เพื่อหนึ่งเขาใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้นะคะ ที่แบบว่ามันสามารถย่อยสลายได้นะคะ พวกกระดาษแบบนี้เนาะนี่นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นบางร้านนะคะเขาก็จะใช้เป็นพลาสติกกัน แต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นคนสวิสนะคะ เป็นตามร้านอาหารอย่างพวกสตรีทฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้อยมากนะคะที่เขาจะใช้เป็นอ่าเป็นพลาสติกกันนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นกระดาษที่สามารถย่อยสลายได้ ตอนนี้อากาศ อ่าฟ้าเริ่มมืดแล้วนะคะ ก็จะเห็นพระจันทร์แล้วนะ นี่พระจันทร์อยู่ตรงนั้นนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ไฟก็เริ่มแบบสว่างมากขึ้นแล้วนะคะ นี่แต่ว่าเราก็จะกลับกันแล้วนะ เพราะว่าอากาศเย็นนะคะ ทุกคน แต่เขาก็ยังมีไฟให้นะ นี่นะคะ ตรงนี้สวยมากๆเลย ดูสิ นี่นะคะ อันนี้ทางไปเข้าห้องน้ำนะคะทุกคน รถก็มี นี่นะคะก็คือ short trip อ้าวใครมาทิ้งลูกหมีไว้ข้างหลังหน่อยเห็นไหม เออนะคะ ก็จบแล้วเนาะก็ ถ้าใครชอบก็มาเดินดูนะคะ มานั่งดู จะบอกว่ามันน่านั่งมากเขาจัดได้ดีมากวันอาทิตย์คนไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ถ้าเป็น weekend อะคนจะเยอะหน่อย แล้วก็ มันอยู่ข้างตึกไฟถากอะค่ะ ข้างหลังเห็นไหมสูงๆเนาะแล้วก็ตึกตรงนี้นะคะ ตรงฮาร์บรูเกนนะคะ รถ tram สายแปดรถเมล์สายสิบเอ้ยสายเจ็ดสิบสองนะคะ ผ่านนะคะ รถไฟก็มาลงจอดที่นี่ได้นะคะ ครั้งหน้าจะพาไปที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย S train.